คงจะ ไม่มีปัญหานะครับ เด็กชายเต้เด็ก เสียบปลั๊กได้เลยเด้อ วาตภัย แล้ววาตภัยน่ะ เกี่ยวกับลมบ่ ตาวี สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ เรียนท่านรองสมเด็จโสดาธาตุ รองผู้อำนวยการโรงเรียนขุมคำวิทยาประธานในพิธีที่เคารพ กระผม นายฤทธิพลมโนรัตน์ตำแหน่งครูโรงเรียนขุมคำวิทยา ในนามของคณะกรรมการผู้ดำเนินงานโครงการ ฝึกอบรมดับเพลิงขั้นต้น ฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟในสถานศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติ สละเวลาอันมีค่าของท่านมาเป็นประธานในการเปิดอบรมในวันนี้
ผู้อำนวยการ สุวรรณอินทแสงผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสายหนองว่า ท่านรองสุนทราสัมภาวรองผู้อำนวยการโรงเรียนขุมคำวิทยา ท่าน จุฬาบุญเย็น หัวหน้าฝ่ายส่งเสริมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยคณะวิทยากร คณะครูขุมคำวิทยา คณะครูจาก อนุบาลวังหญิงคณะครูจากโนนสายหนองว่าและนักเรียนที่น่ารักทุกคน ผม สมเด็จโสดาธา รองผู้อำนวยการโรงเรียนขุมคำวิทยา มีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในนี้จงสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการฝึกอบรมดับเพลิงขั้นต้น ฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟในสถานศึกษา โรงเรียนขุมคำวิทยา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้
ในส่วนของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ก็วันนี้มากันด้วยกัน ห้าชีวิตนะครับ ก็ได้มา ตั้งแต่เช้าตั้งแต่ช่วงเช้าถึงประมาณเที่ยงนะครับ ก็ได้มาพบปะกับน้องๆนะครับ ก็ขออนุญาตแนะนำตัวเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ชื่อจุฬาบุญเย็นนะครับ ก็เป็นหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมนะครับ ก็ได้นำเจ้าที่นะครับ ได้มาพบปะกับ น้องๆนักเรียนนะครับอย่าเรียกลุงนะ ศรีสะเกษของเราเนี่ยเกิดไฟไหม้ทุกวัน นะครับ ไฟไหม้ทุกวันนะครับ ไฟไหม้บ้านเรือนพี่น้องประชาชนของเราทุกวันเลย มีรายงานเหตุเข้ามาทุกวัน นะครับ ช่วงแล้งที่ผ่านมาเพราะว่าอากาศมันแล้งบ้างนะครับ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ
อัคคีภัยเมื่อกี้ได้รู้แล้วเนาะว่าเตรียมตัวป้องกันอะไรยังไงในห้องอ่ะ
ตัวแทนจากกลุ่มครับตบมือเลยครับ ในตัวนี้เขาจะมีลักษณะปฏิบัติอยู่สี่ขั้นตอนนะครับ ประกอบด้วยหนึ่ง การปลดสลักนะครับปลดสลัก ถ้ามาถังใหม่ตลอดปกติมันจะมีสลักมาให้นะครับ เราแค่ทำการบิดสลักออก นะครับ บิดสลักออกแล้วก็เอาออกนะครับ มันจะออกมาอย่างเงี้ย อ่า เวลาถือถังให้เฉียงตัวนิดนึงแล้วเดินไปฉีด อย่าไปอย่างนี้ ไปตัวเอง
น้องๆเห็นไหมครับ ที่เปลวไฟเนี่ยมันจะร้อนนะครับแต่ส่วนตัว ส่วนตัวที่ร้อนอยู่ตรงไหนครับ ข้างบนนะครับ วิธีการ ดับด้วยมือเปล่าถ้าลักษณะเราเห็นอย่างนี้วางไว้
นะครับสมมติว่าไฟติดอยู่ที่ปลายวิธีนี้เป็นวิธีที่ปลอดภัย และง่ายที่สุดนะครับ อ่านะครับดูอ่าดับแล้วนะครับปิดแก๊สทุกครั้งหลังเกิดเหตุ อ่า มองที่เปลวไฟนะครับดูทิศทางลมไปทางไหนเผื่อมันพุ่ง อ๋อ มองยังไม่ดับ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  โอ้โห อ่าไม่ยากครับครับครับ ครับผมอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อ่าโอเคครับพอ อ่าตัวแทนจากเริ่มหินตรง
สองถึงสี่เมตรแล้วก็กดคันโยกฉีดเลยครับ แล้วก็ถือเท้าเข้ามานะครับแล้วก็ปิดวาล์ว เดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยครับ เดินเดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปปิดวาล์วเลยครับเดินเข้าไปเดินเข้าไป เดินเข้าไปเดินเข้าไปแล้วก็ปิดปิด มือจับ ปิดปิดวาล์วไม่ใช่ปิดวาล์วสิครับ ปิดวาล์ว ตรงหางนะครับหางไปพอครับฉีดครับฉีดไปเข้ามาฉีดฉีดเข้าไปตลอดครับไป กดนะครับกดเลย เลย
เกิดเหตุไฟไหม้เมื่อกี้นะคะ ชั้นป สองมีจำนวน สิบสาม คนค่ะจำนวน สิบสอง คน จำนวนที่อ่ารอดออกมา สิบสาม สิบสอง คนค่ะ
ครบครบ
ครบค่ะ
โอเค
ปหนึ่งมีนักเรียนสิบคน อพยพหนีไฟออกมาได้ครบค่ะ
อ่าต่อไปครับชั้นปไหนลูกอ่านักเรียน